รีวิวสินค้านะคะกับชุด Pushstart พร้อมรีโมทค่ะ กับแอปพลิเคชัน Bluetooth นะคะ ติดตั้งกับรถ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ อัปเดตติดตั้งนะคะ จะมีรีโมทให้ สอง ตัวนะคะ เป็นรีโมทตัวนี้ค่ะ พร้อมโลโก้สวยงามนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานเป็นระบบ Keyless Entry ล็อกค่ะล็อกอัตโนมัตินะคะ ถือรีโมทเดินเข้าใกล้จะรถจะทำการคลายล็อกให้ค่ะ ฟังจากเสียงไซเรนแล้วก็ไฟเลี้ยวกระพริบนะคะทำการคลายล็อกให้เรียบร้อยค่ะ ถือรีโมทออกห่างจากตัวรถนะคะ จะทำการล็อกให้ค่ะ เสียงไซเรนนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระพริบทำการล็อกให้เรียบร้อยค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ คือสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ เป็นระยะบลูทูธนะคะ ระยะใกล้เคียงค่ะ คลายล็อกค่ะ นี่นะคะ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะคะ เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ล็อกค่ะ control เปิดฝาท้ายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สตาร์ทให้เรียบร้อยนะคะ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน Bluetooth ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ดับเครื่องยนต์เช่นเดียวกันค่ะ กดเป็นฟังก์ชันเดิมได้เลยค่ะ สกรีนหน้าจอนะคะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะ warm แอร์นะคะ สตาร์ทผ่านตัวรีโมทนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องล็อกรถก่อนค่ะ กดเป็นฟังก์ชันกลางค้างไว้นะคะ สตาร์ทอัตโนมัตินะคะ ผ่านตัวรีโมทค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยค่ะ รถสตาร์ทอยู่นะคะ มาดูตัวรถค่ะ รถยังล็อกอยู่นะคะ ปลอดภัยค่ะ เดินเข้าใกล้รถสามารถกดคลายล็อก แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ภายในรถค่ะจะเป็นปุ่ม Pushstart นะคะ ติดตั้งใหม่ค่ะ เดิมจะเป็นแบบรีโมทไขสตาร์ทนะคะ ตัวนี้แบบสตาร์ทค่ะ การใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเดิมเลยค่ะ กดหนึ่งครั้งค่ะ เป็นตัวไฟ on นะคะ อีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟ เอ ซี ซี ค่ะ เครื่องเร่งตัวแอร์ทำงานนะคะ อีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดระบบค่ะ สตาร์ทรถยนต์นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นกุญแจเสียบนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชุดปุ่มสตาร์ทพร้อมรีโมทและแอปพลิเคชันค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ